คุณยายเอาวัชพืชขึ้นจากคลองน้ำนะคะ วัชพืชเต็มคลองน้ำเลย คุณยายไม่กลัวปลิงนะคะ บ้านสวนเราปลิงเยอะ
เอาแบบสั้น
<laughs> ระวังล้มนะยาย หนาตึบ ดู คลองน้ำมีแต่หญ้า เหยียบหญ้าก็ไม่จมนะคะ คลองน้ำ2 ปีอะ วัชพืชเยอะมากๆเลย ว่าลมเย็นมาก คลองน้ำยาวทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย น้ำบ้านสวนเราเป็นสนิม
โอ้ยหอสูงอยู่น้ำ
หอย หอยอยู่น้ำป่าหญ้า อาหารปลานะคะ เนื้อแห้งย่อยสลายก็เป็นอาหารปลา ดูหญ้าดู
นาย
หนาตึ๊บเลย
นั่น
คนตกลงไปก็ไม่จมนะคะ ดูรากหญ้า อาหารกุ้งฝอย กุ้งฝอยหอยขม บ้านสวนนะคะ อันนี้เราเอาขึ้นละ ดู เอาขึ้น3 วันนะคะเนี่ย เอาขึ้นได้แค่นี้ คลองน้ำมีแต่วัชพืช
นายบ่
ผัก ลูกปลา ปลาไม่มีอะไรหายใจ หญ้าเยอะมาก
เออตัดสินใจ ไว้กิน
อันนี้สวนผักคุณยาย ผักบุ้ง อันนี้ก็ผักบุ้ง อันนี้ผักชี กำลังแตก อันนี้ต้นหอม อันนี้บวบ ผักบุ้ง ผักบุ้งจีน อันนี้ก็แปลง อันนี้ก็คลองน้ำนะคะเนี่ย มีแต่หญ้า คลองน้ำยาวนะคะ ปื๊ด มีแต่หญ้า คลองน้ำบ้านสวนเนาะ คลองน้ำ